คอน gen 3พีคมากเลยนะแล้วน้องๆก็บ่นเชอเต็มเลยว่าพี่เชอช่วยดูด้วยเอาท่อนนี้เบรกได้ไหมแบบเธอ feel อารมณ์มันไม่ได้เธอต้องเต้นต่อกันไปหาวิธีทำให้ตัวเองแข็งแรงจนเต้นต่อกันให้ได้ซะ 2-SHOT เมื่อไหร่เหรอคะน่าจะช่วงกันยาค่ะน่าจะสิงหาทุกคนน่าจะได้รู้ในงานคอนแหละคิดว่านะมั้ง 2-SHOT มีหลายแบบมากค่ะทั้งมีทั้งย่างทั้งยืนค่ะเดี๋ยวมีกิจกรรมเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกเร็วๆนี้ภายในปลายเดือนนี้ก่อนคอนเสิร์ตอีกกิจกรรมแนวไหนเหรอให้ทุกคนได้ปั่นวิวและโหวตค่ะ
ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
ช่วงนี้เครียดไหม กังวลแล้วกันค่ะความกังวลค่อนข้างสูงหน่อยแล้วกันหนูไม่รู้ตัวว่าหนูเครียดไหมแต่หนูเริ่มยอมรับว่าหนูมีความกังวลแล้วกันคิดว่าน่าจะ เข้าสู่โหมดเครียดได้เลยคิดว่านะเข้าสู่โหมดดุดันเหรอประมาณนั้นละมั้งน้องๆเริ่มงองแงกันนิดนึงโปสเตอร์แจกเป็นจบโปสเตอร์รวมครับเต็มที่ครับแน่นอนค่ะเต็มที่แน่นอน ก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะตอนนี้ยังมีบัตรอยู่นะคะสามารถไปเปิดจองกันได้นะคะบอกเลยว่าน้องๆน่าจะมี spoil กันไปบางส่วนแล้วเรามีเดินลงไปหาแฟนๆในหลายๆโซนนะคะอาจ จะไปถึงข้างหลังไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจะพยายามให้น้องๆได้เดินกระจายในทุกๆโซนนะคะมีทางลงทางขึ้นกับเวทีให้แน่นอนขอบๆเนี่ยจะค่อนข้างโชคดีเลยแหละแต่ห้ามแตะตัวน้องนั่นนะ ก็มาเจอกันเยอะๆนะคอน gen 3พีคมากเลยนะแล้วน้องๆก็บ่นเชอเต็มเลยว่าพี่เชอช่วยดูด้วยเอาท่อนนี้เบรกได้ไหมแบบเธอ feel อารมณ์มันไม่ได้เธอต้องเต้นต่อกันไปหาวิธีทำให้ตัวเองแข็งแรงจนเต้นต่อกันให้ได้ซะ <laughs> ไม่ใช่จะมาเปลี่ยน setlist ฉัน ฉัน plan ให้แล้วและฉันรู้ว่าฉันทำได้ถึงมันจะเหนื่อยมากก็ตามเดือดมากๆค่ะทุกคนจะแบบว้าวแล้วว้าวอีกแล้วก็อ้าอ้า <laughs> มีน้องนายก็ช่วยค่ะแล้วก็มีมิโอริเข้ามาช่วยดูด้วยนะคะแต่ว่าน้องๆก็จะเกรงกลัวพี่เชอสุดเพราะนั้นถ้าพี่เชอไม่ค่อยเข้าก็จะยังไม่ค่อยได้ซ้อมเต็มสักทีอะไรอย่างเงี้ยโอ้ non-stop อย่างเยอะค่ะถ้าเชอเป็น executive producer ถูกต้องค่ะเอาจริงๆตอนนี้เป็นแค่ producer แหละแล้วก็เป็น assistant producer แล้วกัน vice producer vice producer อะไรเงี้ยเพลงใหม่ไม่เยอะแต่ก็ความสนุกอะเยอะ <laughs> ทุกคนจะไม่ค่อยได้เห็นโชว์ที่เป็น gen 3ทั้ง gen แบบนี้แล้วแหละแล้วก็เป็นเพลงที่บางเพลง gen 3จะไม่ได้เต้นด้วยกันแบบเนี้ยเยอะอะไรเงี้ยหลังตุลาจะน่าจะย้ายแพลตฟอร์มไปไลฟ์ที่อื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีถ้าหนูมาไลฟ์ในนี้แปลว่าน่าจะมีเรื่องนะ <laughs> ในหลังตุลานะ 2-SHot มีเขามีประกาศตาราง 2-SHot ไปยังอะยังใช่ไหม 2-SHot เมื่อไหร่เหรอคะสิงหากันยาน่าจะช่วงกันยาค่ะใช่ยังไม่ประกาศอะไรกับ 2-SHot หรอกน่าจะสิงหาทุกคนน่าจะได้รู้ในงานคอนแหละคิดว่านะมั้ง 2-SHot มีหลายแบบมากค่ะ แล้วเดี๋ยวแอด เอน่าจะถามเพิ่มเติมอีก 2-SHOT มีเยอะมากค่ะ ทั้งมีทั้งย่างทั้งยืนค่ะ มีอะไรอีกช่วงนี้ เปิดตารางสิ ไปชื่อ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 เขียน blocking ไปเยอะ ตอนนี้week หน้าน่าจะเป็นพวกงานภายในซะเยอะ มีถ่ายรายการนิดหน่อย แล้วก็ออกกอง แล้วก็ซ้อมเต้น แล้วก็งานงานงาน แล้วก็โคลัดโคลัดโคลัดแล้วก็ประชุมคอนเสิร์ต แล้วก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็งานงาน มี27อาจจะได้เห็นหนูในไลฟ์นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวต้องแจ้งตารางเปลี่ยนตารางซ้อมนิดหน่อยนะฮะ บอกเลยว่า หนักหน่วง ช่วงปลายเดือนหยุดยาวได้หยุดนะฮะช่วงปลายเดือนนี้เหรอ ไม่มีทางมีคอนเสิร์ตนะทุกคน5-6เนี่ย หนูก็ต้องเตรียมคอนเสิร์ตสิฮะ ตอนนี้ยังกังวลว่าซ้อมกันไม่เป๊ะกันอยู่เลยเนี่ยเขาวงกตพี่เชอวิ่งรอบเดียวค่ะ เป็นคนเป็น player อยู่รอบเดียวเชอไม่เป็น hunter ค่ะ เชอแบบเอาเลยวิ่งมาเลยลูกพี่ไม่ไหวแล้ว รู้สึกเป็นคนแต่แก่ขึ้นทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เออ 2-SHOT มีชุดเยอะมากอยู่นะ แต่เนื่องจากว่ามันมีรอบที่ติดกันเยอะ มันจะเปลี่ยนชุดเยอะไม่ค่อยได้ เดี๋ยว คือพยายามเปลี่ยนแต่ว่าจะเอาน่าจะเป็นชุดเซมซะเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็มีชุดอื่นๆด้วยที่หลายๆคน request กำลังดูให้อยู่นะคะ แล้วก็กำลัง work on คอน29 ตุลาด้วยแอบกดบัตรคอนแล้วเหรอ รอหน่อยนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เอาสิงหานี้ก่อนนะคะ bye bye เบอร์รี่
บายบายครับ
ประมาณนั้นช่วงนี้ทำแต่งานข้างใน คอนเสิร์ตนี่แหละ 2-SHOT ยังไม่เปิดเลย 2-SHOT น่าจะเปิด เดี๋ยวมีกิจกรรมเพิ่มเติมให้ทุกคนได้ร่วมสนุกเร็วๆนี้ ที่เชอคิดว่าเชอไม่น่าเข้าร่วม เพราะเชอไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวมีกิจกรรมที่น้องๆ member จะได้เข้าร่วมนะคะ ในภายในปลายเดือนเนี้ยก่อนคอนเสิร์ตอีก กิจกรรมแนวไหนเหรอ ให้ทุกคนได้ปั่นวิวและโหวตค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะร่วมเล่นกันเยอะแค่ไหนด้วย เพลงอัลบั้มชีน่ารัก ไว้เจอกันคอนเสิร์ตด้วย สนุกแน่ๆเลย อยากรู้ว่า reaction ทุกคนตอนได้ดูจะเป็นยังไง
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมีtheater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.